สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่ผ่านเข้ามาเห็น แล้วก็เข้ามาให้กำลังแรงใจ ในช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ เห็นอยู่นี่กับประวัติของดาดา ดาราคนสวยเนาะค่ะ ดาดาพารวย คนสวยในช่องเนาะ ดาดาพารวยค่ะ วันที่ 4 ที่ผ่านมา ลาวออก 242 82 ของเพิ่นเข้าตัวเดียวค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ สองตัวมาตัวหนึ่งก็ถือว่าเดินอยู่ค่ะ สองบนสองล่างเนาะ ลาวพัฒนาที่ผ่านมา ของดาดา ดาราคนสวย ดาดาคนสวยในช่องเนาะค่ะ ฉายาเพิ่น ดาดา วันที่ 1 เพิ่นก็เข้าไปอยู่เนาะ 67 76 ค่ะ 30 ก็เข้าไปตัววิ่งตัวรูดค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณดาดาพารวยเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ แนวทางใหม่เพิ่นมาแล้ว เอฟซี เตรียมแคปหน้าจอค่ะ เตรียมแคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับดาดาพารวยเนาะ เตรียมแคปหน้าจอ ดาดาพารวย ลาวพัฒนา วิ่งรูดของเพิ่น 3 กับ 2 ค่ะ 3 กับ 2 สองตัว สองหางเนาะ 32 ค่ะ 32 แล้วก็ 67 นี่เพิ่นกลับให้พร้อมค่ะ ดาดา กลับให้พร้อม 32 23 67 76 สามตัวนี่ก็หางเดียวค่ะ หางเดียว 632 สี่ตัวหางเดียวคือกันค่ะ สี่ตัวไปลุ้นกัน 7632 ค่ะ ของดาดาพารวย คนสวยในช่อง เน้น เพิ่นก็เน้นนี่ล่ะค่ะ สองหางเนาะ มีเท่านี้หน่อยๆ เพิ่นจัดมาหน่อยๆ ค่ะ ดาดาพารวย แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเพิ่น ดาดาพารวยเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณดาดาพารวยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปต่อค่ะ มาไปต่อ ไปต่อเป็นของใคร ของลุงทรงค่ะ ของลุงทรง ของลุงทรงนี่ก็หลุดไปเนาะค่ะ วันที่ 4 หลุดไป หลุดไปก็บ่เป็นหยังค่ะ ให้กำลังแรงใจคือเก่า กราบขอบบุญขอบคุณลุงทรงค่ะ นี่ก็หลุดไป เข้าไปวันที่ 30 เด้อค่ะ ลุงส่งประวัติเพิ่นเข้าไป 72 เนาะ ตรงๆ เลยค่ะ แบบบ่ได้กลับ วันที่ 4 หลุดแล้วก็บ่เป็นหยังค่ะ แนวทางใหม่เพิ่นใกล้มาแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ มาลุ้นใหม่ไปต่อกับมื้อใหม่วันพุธที่ 6 ค่ะ ไปลุ้นใหม่กับวันใหม่เนาะ หลุดไปแล้วก็หลุดเลย บ่เป็นหยังค่ะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า ของลุงส่งค่ะ แนวทางลุงส่งลาวพัฒนาเนาะค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นอีกแล้วเด้พี่น้อง บ่ใส่สระอูเพิ่นอีกแล้วเด้ เอาใส่ไปแล้วเนาะค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 7 ค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 7 สองตัวสี่หาง 64 14 79 72 กันกะ 54 74 ค่ะ เพิ่นกันไว้ให้เนาะ สามตัวนี่สองหางค่ะ 464 579 วิ่งรูดเด่น 4 ค่ะ รอง 7 สองตัวนี่เน้นสองหางเนาะ 64 79 สามตัวนี่สองหางค่ะ เน้นทอกัน 464 579 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับลุงส่ง กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งหลายๆ ค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอามาไปต่อค่ะ ไปต่อเป็นของใคร เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้อง ถ้าหลุดไปแล้วก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ พิจารณาเอา เป็นเพียงแนวทาง ต่อไปค่ะ ต่อไป อ.ปอยเปตก็หลุดไปคือกันค่ะ ของ อ.ปอยเปต วันที่ 4 ที่ผ่านมา 242 ค่ะ 82 ล่าง วันที่ 4 อ.ปอยเปตลาวพัฒนาเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ หลุดไป มาไปใหม่ตามต่อ วันที่ 1 เพิ่นเข้าไป 7 บน 7 ล่างเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัววันที่ 1 วันที่ 30 ก็สองตัวมาหนึ่งตัว 8 ก็บนล่างคือกันค่ะ ของ อ.ปอยเปต กราบขอบบุญขอบคุณ อ.ปอยเปตหลายๆ ค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่นมาแล้วค่ะ แนวทางใหม่เฮามาลุ้นกันต่อเนาะ ไปใหม่ลุ้นต่อของ อ.ปอยเปต ลุ้นใหม่ไปต่อค่ะ อ.ปอยเปตลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 3 กับ 4 สองตัวสี่หางค่ะ 39 38 49 48 สามตัวนี่สองหาง 949 938 ค่ะ สี่ตัวค่ะ สี่ตัวของ อ.ปอยเปต สี่ตัวมาลุ้นกัน 4938 จับตามองค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับ อ.ปอยเปตเนาะ แคปหน้าจอค่ะ จะไปต่อกับ อ.ปอยเปต ไปต่อค่ะ เป็นของใคร ไปต่อเป็นของซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณนี่ค่ะ วันที่ 4 หลุดไปเนาะค่ะ 242 82 ล่าง วันที่ 4 ลาวพัฒนาที่ผ่านมาเนาะ หลุดไป ประวัติเพิ่น 71 เข้าอยู่ค่ะ ซองสุวรรณแบบบ่ต้องได้กลับ วันที่ 1 ที่ผ่านมาเนาะ ประวัติเพิ่นจักหน่อย แล้วก็วันที่ 30 เข้าไป 2 บน 2 ล่างเนาะค่ะ ตัววิ่งรูดเพิ่นของซองสุวรรณเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณซองสุวรรณหลายๆ จอบถ้าเว้าแต่ผิดบ่เจ๊ตาว่าติ กราบขอโทษขออภัย ซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณแนวทางใหม่ของเพิ่น มาลุ้นกันต่อค่ะ เอฟซีซองสุวรรณเป็นจั่งใด เตรียมแคปหน้าจอ คันจะไปต่อกับซองสุวรรณเนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเนาะ วิ่งรูดของเพิ่นค่ะ 5 กับ 7 สองตัวสี่หาง 51 71 53 73 เบิ้ล 55 77 ค่ะ สามตัวสามหาง 571 573 557 วันที่ 6 เป็นวันพุธค่ะพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง ซองสุวรรณเด่น 7 เด้อค่ะ วิ่งรอง 5 รอง 5 เด่น 7 71 73 ค่ะ สองตัวเพิ่นเน้นให้สองหางเนาะ หนึ่งหาง สามตัวค่ะ สามตัว 573 ชอบกะจัดค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะ ชอบกะจัด พิจารณาเอาค่ะ เป็นเพียงแนวทาง เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเนาะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน เดี๋ยวแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปกับซองสุวรรณเนาะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณเอฟซีผู้เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ มากดติดตาม แล้วก็มาคอมเมนต์เจ๊ตา เอฟซีมีแต่ผู้เป็นตาฮักตั๊ว กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาทางช่องน้อยๆ ของเจ๊ตาเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ